เฮ้ย
พ่อจ๋าพ่อต้องใช้ดาบฟ้าฟื้นถึงจะแก้มันได้
ดาบฟ้าฟื้น
โอ้มันลึกกึกกึ๋ยเพียง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยปูปูครับ เฮ้ยปู หนีกันดีกว่าครับ ไปดู
พวกเจ้าจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น จนกว่าข้าจะได้ดื่มเลือดจนหมดตัว
ไอ้นกหน้าแก่ กินเลือดหนูแทนได้ปะมากินเลยมากินดิมากินดิมากินมากิน
ข้ากินแต่เลือดสดๆไม่สนใจผีอย่างเจ้า
ปูครับปูปู
อย่าเข้าไป มีบางอย่างกำลังเข้ามา
ทางนั้นทางนั้น เอพิว
พี่ไหวจ้า แล้วพี่ขุนพลล่ะ
ไม่รู้สิ มันใช้พลังดาบฟ้าฟื้นหายวับไปคนเดียวเลยอ่ะ
หายไป หายไปไหนพี่ขุนพลหายไปไหน
บนหน้าผา ที่อยู่ของโลหิตวิหก
ฮะ ถ้างั้นพี่ขุนพลก็ต้อง ต่อสู้กับโลหิตวิหคคนเดียวนะสิ
ก็ ประมาณนั้นนะเอพิว
ทำไม ทำไมทุกคนถึงต้องปล่อยให้พี่ขุนพลไปเสี่ยงคนนี้แบบนี้ ทำไม ทำไม ทำไมอ่ะ นะคุณ ทำไมอ่ะ ใจร้าย ทำไมพวกคุณถึงได้ใจร้ายกันขนาดนี้ พี่คุยจ๋ามันทำไมถึงปล่อยพี่คุณวนแบบนั้นน่ะ ฮะ
เป็นไปไม่ได้ ข้าเป็นอมตะ ไม่มีใครฆ่าข้าได้
เออคุณพลเออ
พ่อจ๋า
คุณพลเป็นไงบ้างลูกฮะ
bugaboointer